จ้ะพี่น้อง เข้าป่ามื้อแรก เทื่อแรกมาพ้อเห็ดกะหล่ำ เอากันเด้อ โอ้ย ลืมใส่ถุงมือ อ๋อ คือเอายากแท้ ฮากเลิกบ่ อุ้ย เบิ่งยาย เบิ่งฮากลาว
นี่เห็ดแซ่บ
เบิ่งฮากลาว มีดมาตัด มีดมาตัด กำลังงามๆ เลย
โอ้ย แม่พี่น้อง
เอา ตัด ตัด
โอ้ย นี่ล่ะเด้อ เห็ดแซ่บพี่น้อง
หอมเนาะ
หอมเห็ด
หอมติดมือ ไปเอา
เอาอีหลีเด้
หอมแม่นบ่
นั่นเด้อ เงาหนึ่งแม่นบ่ดีนะ อยู่เงาไม้ไปเบิ่งกันนะ
โอ้ย หญ้า หญ้าซื่อ บ่แม่น มาเอาเห็ดแดงก่อน เห็นเห็ดแดงดอกหนึ่ง
หอมเห็ดอันนี้
เห็ดแดงจ้ะ เห็ดแดงกอ
โอ้ย แม่พี่น้อง
อีหยังนี่ดอกนี่ นี่ก็เห็ดแดงตัวนี้ โอ้ย เห็ดแดงกอ เห็ดแดงกอเกิดอยู่ตัวนี้ สองดอกแล้วฮะ มันออกอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ ป่าแห้งก็ได้ จ้ะพี่น้อง ว่าพ้อหม่องเห็ดไข่แล้วเบิ่งเนี่ยจ้ะ พวมสิคืนแหม โอ้ย โอ้ยเนาะ เบิ่งเนี่ย เหลืองเออเฮ้อนี่แม่จ้ะนี่ กำลังสิขึ้นนี่ นี่แหม โอ้ย คันขึ้นนี่คือสิโพดสิเหลือ โอ้ยเนาะ คือมาฮอดไวแท้เนาะ ก็บ่เกิดให้กันแน่เนาะ งามๆ เนาะ คือมาดอกน้อยแท้ โอ้ย เบิ่งนี่ เหลืองๆ นี่แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ นี่สิไปเก็บเอาดอกมันบานเด้อ ดอกมันอันกินได้ ดอกอันใดอัน โอ้ย ถุงมือขาด ดอกใดน้อยๆ ก็สิปล่อยแล้วไว้ แล้วพวมสิขึ้นนี่จ้ะ ใส่กระตาก่อน โอ้ย แมงหลาย พ้อบ่ทั้งเทิง แม่จ้าน้อยๆ อยู่แม่ โอ้ย ว่าตาฮักตาฮักนี่ล่ะ จ้ะ เบิ่งอีก แม่ ตัวโปติปิอยู่แม่ แต่ว่าดอกนี่เอาอยู่นี่มันใหญ่แล้วนี่ เป็นปุ่มเลย จ้ะ นี่แม่ นี่แม่ซุ่มบ่ทันละใหญ่นี่แม่จ้ะ ป๊าด คันใหญ่ขึ้นนี่ เป็นตาสะออนแท้เด้นี่แม่ เบิ่งนี่ เต็มไปเบิดเลยแม่ ย้านเขาเจ้ามาเอาก่อนเด้ บัดผู้มาทีหลังเฮาแหม เจ้ามาถืกมื้อบัดทีนี่ เจ้าของมาถืกมื้อมันน้อย แม่จ้ะ ทางหลังก็มีเด้พุ้น พวมสิขึ้น อุยุอุยิขึ้น เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิมาตัดขาทีหลัง ย่างไปเอาเห็ดก่อน แม่จ้ะ มันพวมสิขึ้นแม่ โอ้ย ผู้ใดมาเตะเล่นนี่ มูนเอเล่ มันมีสัตว์ย่างอยู่เด้นี่ อยู่เลาะนี่ก็ได้ แม่จ้ะ หม่องหนึ่ง เห็นบ่ จ้ะ แม่นไปเบิดเด้นี่ ย่านแต่เหยียบเบี้ยมัน ค่อยย่างไป สิเหยียบเบี้ยมัน จ้ะ พวมดอกงามๆ เลย ให้ไปเอาดอกทั้งเทิงอีกก่อน ดอกนี่ใหญ่แล้ว อยู่ผู้เดียว พร้อมสิออก จังว่า พอตาฮักตาฮักนี่ละจ้ะรุ่นนี้ เนี่ย เหลืองตุปูติปิอยู่ คันท่านเขาเจ้าก็สิได้คันบ่ท่านก็ แล้วเลย นี่จ้ะหลุมนี่ก็กำลังสิออกเห็นบ่นี่บักหลายหนึ่งนี่ โอ้ยโผดเนาะ จ้ะไปเอาต่อไปหาหม่องใหม่
พอปีนี้เขามามันมีอีกจุ่มหนึ่งอยู่เขาไปมาจักหน่อยมันบ่มีไหม
จ้าพี่น้องนี่หม่องนึง พูนได้ยาวไปฝุ่นได้ฝุ่น แต่ว่ามันหักบ่บานไหม
ได้สองดอกนึง
ดอกตุ่มๆจังว่า
พี่เสื้อมันนั่ง
อาทิตย์หน้าเฮาลองมาเบิ่งเนาะหาเขาเจ้าบ่ทันเอาเนาะ
มันกำลังออก พี่ จุ่มหนึ่งนะ
คันเพิ่นบ่ทันเอาไปเฮาก็มาเบิ่งใหม่
มาเบิ่ง มันก็ออกดอกมันยังหน่อยๆอยู่ไหม
ดอกยังอุปูอิปิอยู่แหม
อุปุอิปินี่ก็เป็นเชื้อนี่ บุญเข้าไปละ
มื้อนี้ดอกตั้งแต่รุ่นตาฮักตาฮักเว้ย
เห็ด
นี่จ้ะ
ทางนี้ดอกงาม
กำลังขึ้นเนี่ย
ข่อยมาสุเทือนน่ะ
นั่น กำลังขึ้นทางพุ่นก็มี
ดอกบ่ได้ขี้ลายเด้
ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าก็ออกอยู่เนาะหาก่อน
บ่ใหญ่
นี่เข้าไปแล้วเด้หม่องหัน
ฮะ
เข้าไปแล้วบ่มี
บ่มีบ่
จ้ะได้กำหนึ่ง จ้ะพี่น้องพ่อเฮ็ดไข่อีกแล้ว กำลังงามๆเลยดอกนี่ ดอกงามๆสวยๆเลย อันนี้ตัดขาไปน้ำเลยเนาะ ตัดขาเห็ดพร้อมเลย แม่ดอกบักงามเนี่ย จ้าเจออีกแล้ว พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว ดอกงามๆเลยจ้ะ แต่ว่าหากบ่ออกเป็นพืชยาวๆไหม ถ้าออกเป็นรุ่นนั้นโอ้ยสุดยอดเลยเด้อ ตัดขาก่อนจ้ะ พี่น้องได้เห็ดกะหล่ำอีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดอันนี้แซ่บแซ่บ งอยขึ้นมายังอ่อนๆอยู่ งอยตึมขึ้นมาเถอะ หากเราเลิกเลิกได้พุ่น จ้ะ ตัดขาออกแล้ว จ้ะ เห็ดพวมสิออก เก็บกองไว้ นี่ นี่น้อยๆนี่ บ่ทันเอาดอกพุ่น ดอก จ้ะ พ้อเห็ดไข่อีกแล้วดอกหนึ่ง ป่านี่มันเป็นห่างๆจักหน่อย บ่เป็นพืช บ่เป็นสวนไปแหม ได้เทื่อละดอกสองดอก แต่ก็พอได้เก็บอยู่ ออกเป็นหมู่เทื่อละดอกสองดอก เห็ดก็อยากเกิด ได้สองดอกจ้ะ ก่อน เห็ดไข่ก็อยากออกอยู่ โอ้ย ตายหัวสับลงหันซะ ดอกหนึ่ง แห้งแล้วล่ะ ดอกหน่อย เอากันนะ ดอกนี้งามๆอยู่ ดอกนี้ก็งามๆอยู่นี่ ตึงแล้วแม่ ดอกนี้จังบ่เอา พี่ดอกหนึ่ง ขึ้นอยู่เหอะคักอุบาท จ้ะ ได้สี่ดอก เดียวเลยนี่ จะเห็ดไข่โอ้ย ออกตุปูติปิหนึ่งแหม่เบิ่งเนี่ยต้นดอกน้อยๆสองดอกเอาดอกใหญ่มันดีกว่า เอาดอกแม่มัน เป่งๆเอาก็พอแล้ว บ่เอาดอกหน่อยเด้ เก็บแต่ดอกใหญ่ๆ พออีกแล้ว ได้ซ้ำนั่นบ่ ดอกนึง ให้สามสี่ดอก ตัดขาก่อน เก็บเห็ดไข่นำกัน เห็ดมันปูหดเห็ดมันปูพี่ยายกำลังออกสี่ห้าดอกหน่อย ซุ่มนี่บานก่อน เฮ็ดหยังล่ะ เอา จ้ะพี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้กินได้บ่นอนนี่ แน่จ้ะ อุ้ยขึ้น เบิ่งตารางเห็ดแล้วแหม่ตารางแล้วเบิ่ง นี่แหม่ข้างล่างแล้วแหม่ เป็นตะกินได้แท้นี่ แล้วออกเป็นหมู่เด้ นี่ นี่หมู่หนึ่ง นั่นจ้ะจุ่มหนึ่ง เห็นบ่ งามๆอยู่เด้เป็นตาแซ่บแท้ ป้าดอกนี่เป็นตาแซ่บเนาะ ไปพัดไปแกง นี่นี่นี่ดอกหนึ่ง ออกเป็นหมู่ตัวนี้ จ้าเห็ดอีหยังเนาะคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อไผเคยกินนั่น ไปจ้าไป จ้า เห็ดไข่แล้วเราอยากออกแล้วก็มาออกอยู่ ต่อไม้อยู่อันข้างทางพี่ โอ้ย นี่ เห็ดไข่ด้วยนี่สมบูรณ์คัก วางไว้เทิงๆก่อน นี่ดอกหนึ่ง เก็บหมูมันอีกก่อน โอ้ย พี่ นี่สองดอกสามดอก สองดอกหนึ่ง โอ้ย คือมาออกจังซี่เนาะ แต่ละดอกหนึ่งเห็นอยู่ตารางหั่น นี่ดอกหนึ่ง มีอีกบ่ เอาหมู่แล้วก่อน จ้ะ ได้หมู่หนึ่งอยู่เด้